โดยนักวิชาการอิสระในด้านรัฐศาสตร์นะครับก็แสดงความเป็นกังวลว่าการสนับสนุนการใช้ความรุนแรงในทุกระดับจะเป็นชนวนชักจูงให้ประเทศนั้นเข้าสู่สภาวะสงครามได้ครับ นายศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นักวิชาการอิสระด้านรัฐศาสตร์ได้เขียนบทความลงในเพจสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หัวข้อประชาชนไม่ใช่ขยะแผ่นดินซึ่งมีเนื้อหาว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวใหญ่สองข่าวที่แสดงถึงความเป็นสังคมแห่งความรุนแรงของประเทศไทย ข่าวแรกก็คือการจับอันธพาลในงานสงกรานต์ต่อยกับนักมวยอาชีพก่อนส่งตำรวจของนายเนวินชิดชอบที่จังหวัดบุรีรัมย์และข่าวการประกาศตั้งองค์กรเก็บขยะแผ่นดินเพื่อไล่ล่าคนที่เชื่อว่าเป็นภัยต่อสถาบันโดยประกาศชัดๆว่าพร้อมจะใช้อาวุธเป็นเครื่องมือกรณีของนายเนวินชิดชอบซึ่งบังคับให้เด็กต่อยกับนักมวยอาชีพนั้นเป็นการใช้อำนาจตามอำเภอใจแสดงความเป็นผู้อยู่เหนือกฎหมายที่ทำให้กฎหมายสูญเสียความเป็นกฎหมายที่ดำรงอยู่ได้เพราะเจ้าหน้าที่รัฐยอมรับสถานะของผู้อยู่เหนือกฎหมายเป็นความรุนแรงที่สังคมและรัฐขยิบตาให้มีอยู่เพราะเชื่อว่าคุมได้และเป็นภัยคุกคามความสงบน้อยกว่าอันธพาลป่วนเมือง กรณีของนายแพทย์เหรียญทองประกาศตั้งกองกำลังติดอาวุธสามร้อยคนไล่ล่าผู้ที่คิดว่าเป็นพวกล้มสถาบันจนเป็นขยะแผ่นดินถือเป็นการสถาปนากฎเถื่อนเหมือนนายเนวินแต่ไม่มีอ้างอิงอะไรเลยนอกจากความรู้สึกไปเองว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นภัยต่อสถาบันจนสมควรที่จะไล่ล่าได้ตามอำเภอใจ ทำให้ทุกคนเป็นเป้าหมายที่ถูกเพ่งเล็งโดยองค์กรกำจัดขยะเพื่อประเมินว่าสมควรถูกประทุษร้ายหรือไม่และในระดับความรุนแรงใดได้ตลอดเวลา การกระทำของนายแพทย์เหรียญทองบังคับให้คนที่ตกเป็นเป้าหมายต้องเลือกแนวทางปกป้องตัวเองสามประการก็คือการรอให้กองกำลังของหมอทำร้ายหรือเตรียมกองกำลังในที่ตั้งเพื่อป้องกันการถูกทำร้ายไว้ให้พร้อม ซึ่งก็ต้องจัดตั้งกองกำลังไปทำร้ายฝ่ายไล่ล่าก่อนครับ ซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าทางเลือกทั้งสามล้วนเป็นทางด่วนนำสังคมไทยเข้าสู่วงจรแห่งการประชันการประทุษร้ายซึ่งมีศักยภาพจนกลายเป็นสังคมในสภาวะสงครามจนไม่เหลือใครเลยนอกจากผู้ชนะที่ช่ำชองในการใช้ความรุนแรงกว่าทุกๆคนครับ